สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยครับ วันนี้มาแบบเก่าๆครับ มาแบบในสไตล์รถโบราณนะครับ เป็นเจ้า Land Rover Series สาม ครับตัวนี้ครับ เป็นรถในชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นรถยอดฮิตเลยทีเดียวครับสำหรับคนเล่นรถเก่านะฮะ ตัวนี้เป็นบอดี้ซีรีส์สามครับ ก็มีการเปลี่ยนยาง มีการ up size มาบ้างแล้วนะครับ มีการเปลี่ยนคานหน้าหลัง แต่ตัวรถหรือช่วงแหนบ ข้างบนนี้ก็ยังเป็นในสไตล์เดิมๆ แล้วคุณพี่ของเราก็ขับในสไตล์แบบดิบๆ อย่างนี้เลยครับ สีไม่ต้องครับนะฮะเก่าๆ อย่างนี้ดูขลังดีจังเลยครับนะฮะเราจะมาทำการอัพช่วงล่างใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดิมทีก็เป็นแหนบใต้เพลานะครับ จริงๆที่เราจะอัพเข้าไปนะครับ ก็เป็นแหนบใต้เพลาเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเปลี่ยนแหนบใหม่นะครับ นี่ครับ ดูความเก่านะครับ นี่แตกลายงานเลยทีเดียวครับ สีสันนี่ถือว่ามาจับใจคนที่ชอบรถเก่าเลยทีเดียวครับ เป็น Land Rover Series Series สาม ครับลำนี้ ปีก็หลายๆคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว <laughs> จำไม่ได้ว่าปีไหนฮะอ่าเป็น Land Rover Series สาม นะครับ ไฟนอกนะครับ ก็ได้รับการปรุงแต่งเปลี่ยนเครื่องมาเรียบร้อย แล้วก็อ่าเปลี่ยนคานหน้าหลังมาเรียบร้อย แต่ช่วงแหนบแหนบยังเดิมอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาทำการอัปเกรดช่วงล่างใหม่นะครับ จัดเป็นแหนบใหม่ด้านหน้านะครับ จัดเป็นชุดแหนบนิ่มนะครับ นี่ครับ ดูแหนบเก่านะครับ แหนบของ Land Rover เดิมนะครับ ของซีรีส์นี่ฮะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันมันทำไมหลายๆคนอาจจะมีความคิดว่าอยากเปลี่ยนนะครับ เป็นเพราะว่าแหนบเขาเนี่ยจะไม่ยาวนะครับ ไม่เหมือนแหนบหลังนะครับ แหนบหลังนี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรนะฮะ เพียงแต่ว่าอัพใส่โช้คดีๆเข้าไปก็ถือว่าจบแล้วด้านหลัง ส่วนด้านหน้าเนี่ย มันจะออกกระด้างกระด้างนะครับ ด้วยว่าแหนบเขาทำมาเนี่ยแหนบหลายหลายเส้นเลยทีเดียวแต่แต่แต่ว่าไม่ยาวนะครับทำให้มีความแข็งนะครับ ขับท้องถนนขับหลังหลังถนนเนี่ยทางดำเนี่ยขี่จะเต้นๆนะครับ แต่ถ้าเอาไปลุยก็ไม่เป็นไร แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขับยังไม่สนุกเท่าที่ควรนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับเจ้าของครับว่าอารมณ์ของ Land Rover เดิมเนี่ย มันเป็นแบบไหนทำไมถึงอยากเปลี่ยนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ ก็เปลี่ยนเพราะว่ามันแข็งมาก
เป็น เป็นไงครับกับอารมณ์อารมณ์เดิมเขา
อ่าการยืด อารมณ์เดิมมันจะแข็งแข็งเหมือนรถหกล้อ
อืม
เวลาขับเวลาอะไร แข็งมากเวลานั่งจะปวดหลัง
อืม ด้วยว่าแหนบเขาจะสั้น
แต่เขาจะสั้นจะแข็งครับ
ครับ
ไม่ไม่มีการยืดหยุ่น
อืม
ให้จังหวะการแบบตกหลุมตกอะไรแล้วมันจะแข็งมากเกินไป
คือคือจริงๆขับนี่รู้เลย
รู้เลยครับ
รู้เลยว่ามันไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมครับตัวนี้เป็นซีรีส์สาม
อ่าเป็นแลนซีรีส์สาม
นะครับ เป็นไงครับ
ช่วงกระบะช่วงยาว
กระบะช่วงยาวได้มานานยังครับพี่
เออได้มาสิบปีแล้วครับ ขับมาสิบกว่าปีแล้วครับ
ขับมาสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นพันธุ์แท้สำหรับ Land Rover คนหนึ่งเลยทีเดียวครับ
ครับ
เล่นมาสิบปีครับเป็นอย่างน้อย
ครับสิบปีอย่างน้อยครับ
ครับก็เอาไว้ขับโฉบออกงานขี่รอ
ครับ
แคมปิ้งบ้าง
ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้คุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ่า คุณณรงค์ครับ
พี่ณรงค์นะ
ใช่ครับ
อยู่อยู่ที่ไหนฮะโทษที
อ่าอยู่แถวพระรามสองครับ พุทธบูชาพระรามสอง
พุทธบูชาพระรามสองนะครับ
ใช่ครับ
อ่ามองเห็นติดตามทางไหนครับถึงจะจะมาใส่กับที่ร้านเรา
อ่าทางอ่าทาง เฟซบุ๊ก ครับ
ผมก็เซ็ตไปหลายคันก็ลอง
ครับ เห็นเห็นมีที่นี่ทำแบบ Land Rover หลายคันผมก็เลยตามเข้ามา
ครับก็มีทางนู้นนะครับหลายคันอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับ ก็วันนี้พี่ณรงค์ของเรานี่จะมาเปลี่ยน feel จะมาเปลี่ยน feeling ในการขับขี่นะครับซึ่งติดตามทาง Facebook นะครับ ว่ามันจะนิ่มขนาดไหนนะครับต้องมาลองกันดูนะครับเป็นไงครับช่วงนี้อากาศเป็นไงบ้างครับ
อากาศร้อนมากเลยครับ
<laughs> คันนี้จริงๆพี่พี่แต่งได้เสด็จเสดาเหมือนกันนะ
ครับ
ในสไตล์ไม่ทำสี
ครับไม่ทำสีคือดิบๆเลยครับ
เป็นไงครับมีหลายๆคนทักไหมว่าพี่รักษารถได้แบบมา
อ่าก็จะมีพวกพวกฝรั่งมาถ่ายขอถ่ายรูปถ่ายอะไรด้วยครับ
นี่ครับดูความเก่านะครับนี่จากประตูนี่ครับอยู่ใกล้ๆฮะนี่ฮะแตกรายงานนะครับนี่ฮะยังกับส่องพระกันเลยทีเดียวครับนี่นี่ความความเก่าของของตัวเขาเองเลยใช่ไหมพี่ลง
ฝรั่งก็ชอบ ใช่ครับ ใช่ครับ ความเก่าของตัวเขาเองเลยครับ
นะฮะ นี่ครับเป็นซีรีส์สามพันแท้ๆเลยครับเนี่ยฮะก็หลายๆคนก็อาจจะชื่นชอบในความเก่านะครับก็แล้วแต่สไตล์นะครับแต่พี่ของพี่ณรงค์นี่ชอบแบบดิบๆใช่ไหมพี่
ดิบๆเลยครับ ดิบๆเลยครับ
เห็นบอกเปลี่ยนเครื่องด้วยพี่
อ่าเป็นเครื่อง คิว ดี สามสองครับ
นิสสัน คิว ดี สามสอง
ใช่ครับ
เป็นไงครับอัตราการเร่งอัตราการกินน้ำมัน
อ่าเร่งโอเคครับแต่กินน้ำมันใช้ได้เลยครับ
<laughs> นิดนึงเพราะมันเป็นเทอร์โบ
ใช่ไม่ อันนี้เป็นเครื่องไม่ใช่เทอร์โบครับ เป็นเครื่อง
ไม่เอาไม่เทอร์โบเหรอ
ไม่เทอร์โบครับ
เป็นสามสองตัวตัวไหนทำไม่ไม่
อ่าเป็นตัวสามสอง คิว ดี สามสองครับ
คิว ดี สามสองมันมันก็แยกออกมาจากอ่า ที ดี ยี่สิบเจ็ด นะครับ
อันนี้เป็นอ่า
ตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่มีโบ
ไม่มีโบครับ
อ๋อครับ ไม่มีโบถือว่า อ่าก็จริงๆอ่ะพี่พี่ไม่ยากนะใส่โบก็ได้นะ เครื่องตัวนี้มันจะมีชุดของเขาเป็นเป็นชุดมาเลย
ครับ ครับ
ยัดใส่ปลั้งเลยเปลี่ยนปั๊มหน่อย
เดี๋ยวลองดูก่อน ตอนตอนนี้ต้องลองขับดูก่อนว่ามันเป็น
อ่า
ว่ายังไงมั่งครับ
แต่ความแรงก็ได้อยู่
ได้อยู่ครับ
ไปเที่ยวไหนมาบ้างพี่
อ่า ไปขึ้นเขากระโจมมาสองครั้งนะครับ เขากระโจม
อือหือถือว่าผ่าน
ครับ ผ่านครับ
ส่วนคานหน้าหลังนะครับเนี่ยฮะคานหน้าหลังที่เห็นฟรีล็อกนี่ครับ อันนี้เป็นของโตโยต้าใช่ไหมพี่
อ่า เป็นของนิสสันซาฟารี
อ๋อ เป็นเป็นของของนิสสันซาฟารีนะครับ
ครับ
คานหน้าหลังเลย
ใช่หน้าหลังเลยครับ
อ่าคานหน้าหลังเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ เป็นคานซาฟารีนะครับ อืม หน้าหลังนะครับ ของพี่ณรงค์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราอีกสักวันสองวันอัพเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะมา test กันดู แล้วก็ลองวิ่งกันดู เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งครับที่จะมาติดตามกันนะครับว่ารถ Land Rover Series สาม ลำนี้นะครับ ของพี่ณรงค์นะครับ มาจากพุทธมณฑล
พุทธบูชาพุทธบูชาพระรามสอง
พุทธบูชา พระรามสองนะครับ
ครับ
กับลำนี้นะครับ เปลี่ยนยางมาเรียบร้อย เหลือแต่มาเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับ ขอบคุณมากพี่ณรงค์เดี๋ยวเจอกันอีก
ครับสวัสดีครับ
อี พี หนึ่ง
ครับครับ
เรามา test กันว่า
ครับ
จะได้รับความนุ่มกลับไปบ้าน หรือจะได้รับเสียตังค์เปล่าอะไรประมาณ
ครับครับ
<laughs> นะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ
ครับ ได้ครับ
ครับ นี่ครับกับ Land Rover Series สาม นะครับ ของพี่เขาก็ถือว่าเก็บงานได้สวยงามนะครับสำหรับ Land Rover Series สาม เก็บงานแบบดิบๆครับ นี่ฮะ โอ้โห ใครที่ชื่นชอบความเก่าสีเก่านะครับ ก็แหม่ลำนี้ถือว่าเป็นแนวทางเลยทีเดียวครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ Land Rover Series สาม ครับ กับงานอัพเกรดช่วงล่างใหม่นะครับ ใส่ชุดแหนบนิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าชุดแหนบนิ่มมันมีอะไรบ้างนะครับ